ของมันค่ะ
อ่า
ทัวร์ฟิลิปปินส์จะแพ้ทัวร์ไทย
อ่าทัวร์ที่ก็มาเหมือนกันมาด่าไทยเหมือนกัน
ด่าเน็ตแตก
อืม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 
ไม่มีเงินจ่ายน้ำมันค่ะ
อุ้ย
มีการมาด่าหนูว่าหน้าเหมือนหมาเลย
เออ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ladyboy ไทย ladyboy look like look like dog
อะไรนะเปีย
อ่างมาแล้ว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 อ่าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษว่า Thai Lady Boy look like a dog
อุ้ย
ใช่ค่ะแรง
บอกหน้าเหมือนหมาอย่างเงี้ยเหรอ
อืมแรงนะคุณนา
ภาพมันแตก
เหรอเรียกคุณน้า
ค่ะ
เรียกพี่ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้คุณพี่
แหมเรียกพี่หนุ่มก็พอเรียกคุณน้าโอ้โหเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน
คุณนานี่กระเทยนี่คือตัวจึ้งนะ
จริงหรือเปล่าเขาเรียกคุณน้าเรียกอ่ะเรียกน้า
ใช่นี่ค่ะ ใช่ แล้วคุณนาในตัวโฮง
อะไรนะ
ตัวโฮง
ตัวห้องแปลว่าอะไร
ตัวจึ้งตัวตัวเลิศ
ตัวตัว
ตัวบิดา
เหรออ่ะโอเคอ่ะคุณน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 ะ
ตัวบิดา เป็นตัวที่คนต้องการ
ตัวมา
คุณคุณน้านะโอเค แล้วยังไงต่ออ่ะลูกยังไงต่อหนูหนูหนูเองนี่คือยังแค้นจับใจอยู่ไหม
แพงสุด
อยากจะตัวตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ๆถ้าถ้าได้ก็ดี
อืม
แต่ดูว่าน่าจะไม่ได้
แต่จริงๆแล้วไอ้ภาพตอนนั้นมันก็ดูยั่วยุมากไหมพี่ ถ้าถามพี่อ่ะลองเปิดอีกทีตอนที่เขาตอนที่เขาเจอกันอยู่อ่ะเดี๋ยวดูภาพอีกทีนะอันนั้นอ่ะเชิญมา
ไม่หนูไม่ให้คนเข้าใจผิดว่าหนูกลัวมัน ถ้ามันหันกล้องนะอีดอกข้างหลังโอ้โห
ตัวไหน
อีสามตัวบาทนี่แหละค่ะ
สามตัวบาทโอ้โหนี่ไงสามตัวบาทเออ
อีสี่ตัวนี่ก็ยังไม่ถึงบาทเลย
เออ
กินก่อนเลยค่ะ กินก่อนเลย
มันตั้งใจอ่ะ
กินก่อน
เขาตั้งใจไม่
มันชี้
ยังไม่ถึงเวลากิน
เปิด
มันชี้มันพูดว่าอะไรลูกมันพูดว่าอะไรนะ
ฉันค่ะ
อยากเกิดก็เปิดมาประมาณนี้
แป๊บนึง
อยากเกิดก็เปิดมา
ไหนบอกว่าเยลลี่
ใช่ค่ะ
ไม่อยากเกิดไง
วะ
ไหนดูดิ
นี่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 ชี้ละชี้ละ
ตักไม่เห็นจะเป็นเยลลี่เลย
ใช้ช้อนสิ
เปิด
ใช้ช้อนธรรมดาตัก
เปิดอย่างนี้เลยเหรอ
กว่ายิ่งกว่านี้กีกี้กว่านี้
อะ
กี่กี้ยังไงลูกกี้กว่านี้
ดำ
ใช้ช้อน
คืออะไร
มาก
ธรรมดาตัก
จบดำ
ดำมากอีกอู้ดำมากมีไหมลูกบอกเขาดูสิมีเหรอ
เอาช้อนพลาสติกตักเขาบอกให้ใช้ช้อนสแตนเลส
อ่าลองดูสิอยากเห็นเหลือเกิน
ดำโอ้ยทุเรศ
เออเออแล้วยังไงแล้วยังไง
ดูดูมันทำโอ้ย
เออ นั่นแหละ
ฟักอยู่โอ้ย
อ๋อนี่ด่า fuck you ใช่ไหม
อืม
อ๋อ
เออเออดูดูโอ้ยนั่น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 อย่าชี้หน้าแนทเห็นไหมชี้หน้าแนท
มันพูดว่าอะไร
fuck you bitch อืม
เหรออืมไหนดูสิ
ดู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 
อ๋อนี่อีกมุมหนึ่งเหรอ
ดูมันเต้นดิโอ้ย
โอ้เป็นเยลลี่อยู่แล้ว
ไอ้นี่ก็เมา
อ่ะ
นะคะ เสียงชายแท้มากบ้าก็แมน เสียงก็แมน โอ้ยตายตายตายผู้ชายเป็นผมยาวอีนี่
อืมนี่นะ
แอปดูดูบัญชี
ว่าบางบางแสงบางบาง
หนูไม่ได้ว่าหนูเห็นตอนนี้แล้วหนูเก่งนะในตอนนั้นน่ะ
ไม่มันหาเรื่องเนาะ
ใครอยู่ในตอนนั้นก็ก็ต้องกลัวในฉบับนั้น
จริง
มันหลังมันหลังกล้องมันมีอีกใช่ไหมลูก
มีค่ะ
มีอีกกี่นาย
นาย
นายออลิกนาย
นายมิสเตอร์
อ๋อเหรอ มิสเตอร์ มีอีกอีกกี่มิสเตอร์
เพียบค่ะสิบ up ไม่ตอนนี้มันมากันใช่ไหมแล้วมาที่แรกหนูนึกว่ารถขนขยะที่แท้รถแท็กซี่รับพวกมันมา
โอ้เธอมี ซ่อมไหม
เออ
ลืมไปว่าสั่งเป็น
หนูนึกว่าเป็นรถขนขยะเพราะมันเรียกกันมาอีก
พาสต้า
โอ้เอาโทรตามกันมา
หืม
ซ่อมมี
ใช่
พูดเป็นเล่นน่ะ
ไหม
จริงค่ะหาใหม่ที่ไม่ว่ารถแท็กซี่
หมายจริงเหรอมันโทรตามกันมาเหรอ
หนูนึกว่ารถขนขยะที่แล้วขนฟิลิปปินส์ อุ้ยน่ากลัวพวกนี้
นี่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 
เออดูดูชี้หน้าแน็ก
แต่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 หนูแต่หนูก็ยิ้มสู้นะ
สู้สิร้องไห้ก็ไม่ได้ร้องเยอะเยอะอีก
ใช่ มันจะ
นี่นะนี่เขา
นั่นนั่นนั่น
อืม
นี่
ก็จะหันหน้ามา
นี่ดูนะ ไหนดูสิอ๋อนี่ไง
มันก็ได้แค่ fuck you อะค่ะ
อ๋อเอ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 อนี่นะ
โอ้ย
แล้วคนนี้หนูตบไหม
อีนี่อีนี่แหละตัวแอปตอนหิว my friend my friend we are friend don't fighting don't fighting
โดน fighting อ่ะ
ใช่พอมีฝูง fighting we can fighting อีนี่แหละอีอื้อหือมันมาทำไม มันมากับอีอีเตี้ยมอต้อนี่อีหลักกิโลนี้มาทำไม
ไหนอีหลักกิโลไหน
อีหลักกิโลเปิดอีกี้
อ๋อนี่เรียกอีหลักกิโล
อืมสูงประมาณอยู่
อืม
แรงว่ะ
เออแรงมากเลยนะเรียกอีหลักกิโลเลยเหรอมันเรียกเขาอีหลักกิโลเพราะอะไร
มันเตี้ย
เอาตันมัน
ก็
ตันเลย
ตันมาหลัก
อร่อยดี
โอ
กิโล
้เอางี้รู้จักเนี่ยคุณออยไหม
มีมีกระดาษ เอ้ยกระดาษบารมี
ว่าอะไรคะ
ออยที่เขาบอกว่าเขาเป็นล่ามแล้วเขาประสานกับทางฝั่งของฟิลิปปินส์กลุ่มนี้
ไข่ส้มด้วย กูผิดอีก
ไม่รู้จักใครยังไม่
อ่ะเดี๋ยวต่อสายหน่อยอ่ะต่อสายหาคุณออย
อืม
คุณออยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่รู้เรื่องของฟิลิปปินส์เหล่านี้
ส้มแบบส้มเยลลี่
นะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังในมุมของเธอนิดนึงอ่ะต่อสายนะเหรอจริงๆจริงๆแล้วคือเอาทำไมทำไมเรียกเขานายล่ะ
อ่ะมันก็นายหนูก็นาย จบ
เอาเรียกนางไม่ได้ด้วย
อ่ะแล้วแต่จะเรียกเลยค่ะ
มันมันมันบูลลี่เราก่อนไง
เออมันบูลลี่หนูอ่ะ
มันหาเรื่องก่อนนะ มันขนาด
มันก็สายบูลลี่อยู่แล้ว
เราเดินผ่านการบอก lady boy เอ้าอีดอก
ใช่ lady boy โอ้
แล้วจะพูดทำไม lady boy
พูดไงนะ
lady boy Thailand
lady boy
Lady Boy Thailand แล้วเราตอบมันว่าไง
ไม่ตอบ
ก็คือ
ทำไมอ่ะ
มันเยอะ ตอบไงอ่ะ
ก็ปฏิเสธไม่ได้อีก
อืม
อืม ประมาณนั้นค่ะ
จริงแต่หลัก อย่าคิดว่ามีแค่สามคนมันไม่ได้มีสามคนอีข้างหลังเป็นฝูง
อืม
ฝูงไฮยีน่า
อืม
หนูก็กวางน้อย
นั่นไงไม่ใช่กวางน้อยแค่กวางน้อย
อืม ใช่คุณอาอืมเห็นไหมล่ะ
อืมอ่ะโอเคเอ้า
ไฮยีน่าจะแดกหนูฝูงเดียวนี่
เอาตอนนี้อยู่ในสายกับคุณออยนะ คุณออยนี่เป็นล่ามที่เอ่อสนิทสนมกับทางฝั่งของกระเทยฟิลิปปินส์นะ สวัสดีคุณออยครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
คุณออย คุณออยรู้จักกับฟิลิปปินส์กลุ่มนี้ไหม
ออยรู้จักกับฟิลิปปินส์กลุ่มนี้เพราะเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนออยค่ะ
ครับผมเขามาขอความช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างไหมคุณออย
อืมในเมื่อคืนในเมื่อคืนนี้นะคะเอ่อจริงๆเขายังไม่ได้ขอความ